เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่องพี่บอลวัตฟักกับเกม FIFA 21 career mode ในซีซั่นที่ 2 กันโลดเลยนะครับผมตอนนี้นี่ที่เจอบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่ใช่แบบว่า flashback กลับไปเรียกว่าในนัดชิงปีที่แล้วนะไม่ใช่นะนี่มันอยู่ในช่วงของการอุ่นเครื่องครับหรือว่ากระชับมิตรนะครับก่อนจะเปิดฤดูกาลนั่นเองฮะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในกลุ่มที่ <laughs> แมนยูปารีสบาเยิร์น แล้วก็บาร์เซโลนาครับคืออย่างกับซูเปอร์ลีกครับแม่อะไรขนาดนี้ครับผมเจอบาร์ซ่าไปนัดหนึ่งก็ชนะไป 3-1 ครับดาบิดเดกาเนี่ยผมว่าจะให้เขาอยู่ในการนำทีมต่อไปเพราะว่าเขายังมีความสามารถที่โอเคแล้วก็เป็นตัวหลักช่วยทีมมาอย่างยาวนานนะอายุ 30 นะยังเล่นได้อีกเยอะนะครับโจเอลเปเรร่าเนี่ยผมจะปล่อยยืมตัวอีกฤดูกาลนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แน่นอนนะเช่นเดียวกับเจ้าตัวนี้นะเป็นประตูที่ตัวจริงผมยังแทบไม่ได้เจอเลยอะนะครับผมในทีมแมนยูอะก็อยู่ชุดสำรองมายาวๆนะครับส่วนลุคชอครับก็ยังอยู่ในแผนการทำทีมต่อไปฮะเรียกว่าฟอร์มดีจะจัดแบรนดอนวิลเลียมเนี่ยผมจะให้เขา อยู่เป็นตัว rotation ต่อไปไม่ปล่อยยืมนะเพราะว่าแน่นอนแหละแบ็คขวาแบ็คซ้ายวันหนึ่งอาจจะมีเจ็บหรืออาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนการลงเนี่ยแบรนดอนวิลเลียมอาจจะเป็นตัวแทนได้นะอเล็กซ์เตเรสเช่นเดิมครับเปาตอเรสแน่นอนปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีมากในช่วงประมาณ10นัดแรกแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็แน่นอนครับนอนโรงพยาบาลยาวๆเลยเช่นเดียวกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยล่าสุดมีทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยประกาศซื้อมานะผมไม่แน่ใจว่าจะขายไหมอาจจะขายนะแล้วก็หากองหลังตัวใหม่ส่วนแม็กควายนะเป็นกัปตันทีมต่อไปได้อยู่ต่อไปฮะนิกาซูเร่ก็เพิ่งมาแล้วฟอร์มหลังๆก็เริ่มดีครับเพราะฉะนั้นเลยก็ได้อยู่ต่อไปเรื่อยๆครับเราก็ได้รู้แล้วแหละว่าการที่เขามาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาปรับตัวไม่ได้นะดิโก้ดาโลแล้วฟอร์มไม่ค่อยดีจนถูกปล่อยยืมไปที่เอซีมิลานนะก็คือให้โอกาสลงแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะได้ย้ายนะครับอาจจะได้ย้ายตอนนี้เนี่ย CDM ของเรามีทางด้านของ NDD กับแม็กโทมิเน่2คนนะเจมส์การ์เนอร์ก็เป็นคำตอบที่ดีเดี๋ยวผมไปต่อสัญญากับเจมส์การ์เนอร์ก่อนแล้วกันเพราะว่าสัญญาเขาจะหมดแล้วนะครับส่วนดอนดี้ฟานเดอร์เบกเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าเขาจะขึ้นมาแทนป็อกบาได้หรือไม่ว่าป็อกบาเนี่ยอย่างที่ทุกคนได้ติดตามกันมานะตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วประมาณกลางฤดูกาลเนี่ยเขาได้เซ็นสัญญาย้ายไปที่อินเตอร์เรียบร้อยและตอนนี้ก็ขึ้นฤดูกาลใหม่แล้วเนี่ยป็อกบาก็ไปอินเตอร์เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดอนดี้ฟานเดอร์เบกก็จะขึ้นมาแทนซึ่งฟานเดอร์เบกกับป็อกบานี่มันคนละขั้วกันเลยนะป็อกบานี่เป็นสายแบบ playmaker นะครับเป็นสาย playmaker ส่วนฟานเดอร์เบกเนี่ยเป็นแบบสายบอลเคาะบอลหาช่องเป็นการหาพื้นที่อะไรเงี้ยซึ่งคนละขั้วกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องซื้อกองกลางที่ support แทนป็อกบามาอีกคนนึงซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นใครอะกอตแบ็กโทมิเน่แน่นอนครับโหตัวนี้ตัวแทน NDD ในอนาคตนั่นเองฮะนี่ครับกรีนวูดก็เพิ่งกลับมาจากการยืมตัวนะครับแล้วก็เดนิเอลเจมผมจะปล่อยยืมตัว1ฤดูกาลนะ วางฮีชานได้อยู่ต่อแม็กนิวได้อยู่ต่อครับแน่นอนมาซิยาวดาวซันโบของแมนยูฤดูกาลที่แล้ว <laughs> จะขายหรือว่าจะปล่อยก็คงยากนะแล้วก็คาวาดี้ก็ support มาซิยาวต่อไปครับส่วนจอร์จซานเจนครับก็ได้ ยกระดับขึ้นมาเป็นสำรองหมายเลข 3 ของกองหน้าแมนยูนั่นเองครับผมเอาเลย ส่วนที่ผมเนี่ยส่งยื่นไปว่าผมจะดูใครนะมีหลายๆคนนี่คือ 1 ก็คือแจ็คกิริชแต่แจ็คกิริชเนี่ยแน่นอนซื้อมาราคาค่าตัวมันไม่ถูกครับจะมาเป็นสำรองผมว่ามันค่อนข้างยากนะถ้ามาเป็นปีกขวาอาจจะได้อยู่ส่วนอีกคนนึงผมชอบมากก็คือเจ้าเปโดเนโต้ครับของวูฟแฮมตันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามี skill ผมว่าเขาถนัดเท้าอะไรเท้าซ้ายจับมาเล่นปีกขวา มาแย่งตำแหน่งกับทางด้านของรูงัสมูราผมว่าโอเคอีกคนนึงที่ผมว่าอยากจะมาแทนป็อกบานะครับก็คือทางด้านของยูริเตเลมองฮะกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้ถือว่า balance ค่อนข้างดีนะครับผมอาจจะไม่ได้มีความเร็วมากแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งนะ long pass ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยิงไกลดีด้วยมี skill playmaker ด้วยนะครับกองกลางตัวรุกบราซิเลียนนะที่มี skill ค่อนข้างดีอายุ 25 ผมว่าเขาน่าจะน้อมรับการเป็นตัวสำรองของแมนยูได้ไม่ยากนะครับเนี่ยมี skill ค่อนข้างดีครับมีความคล่องตัวมี playmaker ด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลค่อนข้างแจ๋วเลยนะครับพูดภาษาเดียวกับบรูโน่เฟรนเดสด้วยนะผมบอกเลยว่า น่าจะเป็นตัวสำรองได้ครับให้ scout ทำงานก่อนแล้วเราค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปเจอกับไบเยิร์นมิวนิกกันก่อนแล้วกันสักหนึ่งนัดแบบชิลๆนั่นเองฮะเราจะเล่นด้วยแล้วกันวันนี้จะให้เด็กๆลงสนามกันก่อนมาร์ซิยาวหน้าเป้าครับแล้วก็มีปีกซ้ายสำรองให้เป็นไตชองแล้วกันนะฮะแล้วก็อเดสเปเรราผมให้ลงเป็นตัวจริงแทนบรูโน่เฟอร์นันเดสเลยแล้วกันนะครับวิกเตอร์ดินเดเลิฟครับมีสัญญากับบาเยิร์นที่ส่งเข้ามาด้วยผมยังไม่ได้ดูเลยครับแบ็คขวาเป็นวิสก้าแบ็คซ้ายผมก็จะให้เป็นแบรนดอนวิลเลียมแล้วกันผู้รักษาประตูนี่ก็เป็นโจเปเรราแล้วกันวันนี้ผมลองให้โอกาสเด็กดาวรุ่งไปนะครับก็น่าจะโอเคส่วนสำรองนี่ก็ไม่ต้องซีเรียสมากฮะให้เด็กๆดาวรุ่งได้ลงไปสัมผัสเกมกันบ้างฮะก็พวกรุ่นใหญ่เนี่ยก็ไม่ต้องเรียกว่าอุ่นเครื่องสักเท่าไหร่นะตรงนี้ส่วนเมสันกรีนวูดก็ลงแทนแม็กโทมิเน่เองฮะและก็จบกันไปครับเกมนี้บาเยิร์นก็ชนะนิ่มๆครับ 3-0 แน่นอนนะแมนยูส่งแต่เด็กๆลงฮะแต่บาเยิร์นมัน จัดเต็มเหลือเกินนะไม่รู้เป็นอะไรฮะก็แพ้ไป 3-0 ไม่เป็นไรฮะเป็นอุ่นเครื่องนะตรงนี้โอเคครับผมก็ปล่อยให้ดิโก้ดาโลครับให้อาร์เซนอลยืมไปเพราะว่าอาร์เซนอลปีนี้เนี่ยไม่ได้มาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็ไปเล่นยูโรปาลีกแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาครับให้ดิโก้ดาโลยืมเพราะว่าเจอกันก็ใช้เจอกับแมนยูไม่ได้แล้วส่วนอีกคนนึงก็คือวิกเตอร์ดิเลิฟครับกองหลังชาวสวีเดนนะก็บาเยิร์นมิวนิกยื่นมา31ล้านยูโรนี่นะครับแมนยูผมอยากขายนะเพราะผมรู้สึกว่าเปาตอเรสแม็กควายซูเร่มันเป็นสาย cover หมดเลยอ่ะผมต้องการ stopper เร็วๆสักคนเหมือนไบยี่แต่ผมยังหาอยู่ซึ่งเดี๋ยวผมไปซื้อสักคนนึงแล้วกันแต่ผมจะขายลินเดเลิฟครับเดี๋ยวผมจะตั้งค่าตัวไปเท่าไหร่ดีตอนนี้เขายื่นมา31ล้านยูโรฮะผมจะยื่นไปสัก40ล้านแล้วกันโอเค40ล้านยูโรบาเยิร์นตอบสนองดีครับแล้วก็รับเรียบร้อยกลายเป็นว่าน่าจะปิดโต๊ะเจรจาวิกเตอร์ลินเดเลิฟได้ครับ40ล้านยูโรนั่นเองฮะมีดีลเข้ามาครับทางด้านของอันเดสเปเรราครับจากปอร์โต้ใช่ไหม 13.9 ล้านยูโรผมขายแล้วกัน ปีนี้ผมไม่อยากจะซื้อเยอะนะ เพราะว่าปีที่แล้วเราช็อปไปเยอะมากครับ ปีนี้เราจะขายแต่ว่าจะขายเปร่าขอ 15 ล้านได้ไหม ตัวเลขกลมๆ ถ้าได้เราโอเค ปิดดิวเลยครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไปดึงดิวที่รู้ล่วงได้ดีนะสำหรับปอโต้กับอเดสเปเรรานั่นเองฮะเอ้ย ผมนึกถึงเบนไวท์ขึ้นมาครับ ผมว่าเบนไวท์นี่ก็เป็นกองหลังที่ค่อนข้างคล่องตัวนะ เล่นบอลกับพื้นได้ดี เราอาจจะได้ร่วมงานกับเบนไวท์นะเดี๋ยวผมขอส่ง scout ไปก่อนเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราอยากจะมีเซนเตอร์สัก 4 ตัวเพื่อว่ามาหมุนเวียนกันเพราะตอนนี้มี 3 คนนะ แล้วก็เป็น 3 คนที่สลับกันลงอยู่แล้วครับ เกมต่อมาครับเราเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงฮะก็ 4-4-2 หรือ 4-2-4 ของปอเชตติโน่ครับวันนี้เอาเลยครับผมวันนี้เรามาเจอกับปารีสกันก่อนนะศึกกระชับมิตรเช่นเดียวกับนัดที่แล้วที่เจอบาเยิร์นมิวนิกครับในรายการเดียวกันนะแต่วันนี้มาเจอกับปารีสครับรวมดาวทีมจริงนะในศึกเอเชียนนะตรงนี้ ก็วันนี้เจอปารีสครับยังเหมือนเดิมนะความคาดหวังของเราก็คือการเรียกความฟิตให้กับทีมครับบูโน่เฟร์นันเดสวันนี้แมนยูก็ลงเต็มเช่นเดียวกันครับปารีสนะเอ็นดีดีเข้ากลางมาบูโน่เฟร์นันเดสต่อให้แม็กโทมิเน่ ปีนี้ป็อกบาไม่อยู่แม็กโทมิเน่ได้ลงมากขึ้นแล้วลูคัสมูราล็อกกลับมา ลูกชอทุ่มให้เปาตอเรสปีนี้ได้ลงอีกครั้งครับเปาตอเรสเปิดเข้ามาตรงนี้แล้วพอย โอ้โห โอ้อย่างที่ผมกำลังได้พูดครับปีนี้คือเพิ่งได้ลงเป็นนัดที่2ไงคือปีที่แล้วไม่ได้ลงความเข้าใจกันยังอาจจะไม่มีแล้วลูกนี้พลาดครับส่งเข้ามาให้เอ็มบัปเป้ได้ตะบันโอ้ my god ยิงอย่างคมอะ ลูกนี้คือส่งมาให้แม็กควายตรงนี้แต่แบบไม่ได้ดูเท่าไหร่โอ้โหเอ็มบัปเป้มันกด โอ้สุดยอดนะ แรดฟอร์ดทุ่มมาที่ลูกชอครับ ลูกชอกลับมาที่ NDD แล้วทิมมาตรงนี้สวยมากบูโน่เฟร์นันเดสยิงแล้วก็เรียบร้อยครับ1-1ลูกนี้สวยมากนะแหมต้องชม NDD ที่ตาไวเห็นบูโน่สอดเข้ามาแล้วก็เรียบร้อยอะล้ำหน้านะฮะต้องมาดูภาพช้ากันเนี่ยตาไวมากตรงนี้เนี่ยแหมตาไวจะจัดนะไม่ล้ำหน้าเพราะว่ามีตัวห้อยอยู่ฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ1-1เลยมีกิลเมาโดมั้งถ้าผมเห็นนะตรงข้างล่างนี่ยังห้อยอยู่ฮะ แล้วดวล 1-1 กับเคเรอร์นาบาสก็ยิงสวนตัวไปได้อย่างสวยงามฮะ แล้วแรดฟอร์ดต่อเข้าในมาส่งให้บูโน่ลูกนี้วิ่งขึ้นมาบูโน่เฟร์นันเดสยิงขวาแล้วก็เรียบร้อย 2-1 ก่อนหมดครึ่งแรกฮะ โอ้โหถือว่ายังคงเป็นเครื่องหมายการค้าของโอเล่ฮะ การสวนกลับตรงนี้ครับต้องชมเลยฮะ พลาดอีกแล้วอันเดเอเรราแล้วลูกนี้บูโน่ได้หลุดขึ้นมาแล้วเลือกมุมยิงสวยมากฮะ โอ้ถ้าเป็นบูโน่หลุดขึ้นมาคือแหมโอกาสเข้าประตูมันเยอะมากมากิยอสก็วิ่งมาแต่ว่าไม่ทันนะมัน มาเร็วเหลือเกินนะบูโน่เฟรนเดส อันเดเอเรราหลุดเข้ามาแล้วยิงทีมเก่าเลยอะแมนยูโดนไป 2-2 ลูกนี้หลุดง่ายเกินไปอะ โอ้โหแล้วดีใจแบบว่าโอ้โหดีใจเกินหน้าเกินตาหรือเปล่าทางด้านของอันเดเรราโอ้น่าเสียดายแมนยูลูกนี้เหมือนเหม่อจากการเปลี่ยนตัวอยู่ครับด้วยหลุดเข้ามาแบบงงๆตรงนี้โอ้โหแล้วดูอันเดเรรายิงสวยมากครับเดียวๆกับดีเนซันลงมากิวเมาโดช้าเอ็นดีดีไปปะทะโอ้โหแล้วไม่ฟาวเอ็นดีดีปะทะ clean มากครับแล้วฟานเดอเบกออกมาสวยมากตรงนี้มาอยู่ในสวนกลับเป็นบูโน่เฟเนสเลี้ยงขึ้นมาออกซ้ายมาที่วางฮีชานแล้วตรงนี้หลุดเข้ามาต่อกลับมา มาซียาวโอ้โห ลูกนี้ถือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดีเอาตอนนี้มาซียาวครับ ถือว่าบอลมันย้อนหลังไปแล้วแต่ว่าตวัดกลับมายิงได้สวยมากกลายเป็น 3-2 ไปเลยฮะ โอ้เป็นเกมอุ่นเครื่องที่สุดมันนะลูกนี้คือจ่ายย้อนจริงๆฮะ เนี่ยมันย้อนกลับมาแล้วมาซิยาวม้วนกลับมาแล้วแหมกลับตัวยิง มีกรอบเขตโทษอยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยกรอบประตูอยู่ในใจกลับไปยิงสบายๆแล้วแหมลูกนี้ถือว่าไหวพริบดีมากอะกิวเมาโดช้าไปแล้วฟานเดอร์เบกจะเอาขึ้นมาสวยมาซิยาวพลิกได้ดีแล้วส่งตรงนี้โอ้โหมาซิยาว turn สวยมากวางอีชานหลุดขึ้นมาวางอีชานแปรเรียบร้อย4-2อะ โอ้เมื่อกี้มาซิยาวทุกคนต้องดูภาพช้าครับถือว่าสุดยอดจริงครับการ turn หลบเมื่อกี้ โอ้คิมบัมเบ้หลุดตำแหน่งไปเลยแล้วส่งต่อให้วางอีชานโหนี่จะเป็น เจนใหม่ของแมนยูป่ะครับตรงนี้คือแหมไม่มีภาพช้าให้ดูด้วยครับมันหลุดมาถึงจังหวะนี้แล้วครับวางอีชานก็เลือกมุมยิงง่ายๆแต่ว่าคนที่ต้องชมเลยคือมาร์คซิยาวเนี่ยไง แล้ววาบิสก้าสาดยาวๆขึ้นมาจังหวะนี้แล้วก็เรียบร้อยหมดเวลา90นาทีครับ จบกันไปแล้วครับสำหรับเกมอุ่นเครื่องครับนัดนี้ก็ทั้ง2ทีมเล่นอย่างเต็มที่ฮะเรียกความฟิตกันก่อนเริ่มเกมครับก่อนเริ่มฤดูกาลแล้วแมนยูชนะไป 4-2 ครับ เอาล่ะจบกันไปอีกหนึ่งเกมนะครับกับเกมอุ่นเครื่องกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับอีกนัดหนึ่งก็ไปเจอกับทีมในจีนละ เดียโก้ดาโลนะครับก็ดูปล่อยตัวเรียบร้อยครับไปสู่อาร์เซนอลครับส่วนพิซาก้ามีดิวสนใจเข้ามาจากลิเวอร์พูลครับโอ้ my god 86 ล้านยูโรครับไม่ต้องคิดเยอะครับไม่ขาย ขายลิเวอร์พูลตายดีกว่าครับ เบนไว้นะครับผมเรียกว่ามีความสนใจนะจากชาวเค04ยื่นซื้อไปแล้วครับ 26.8 ล้านยูโรเอ้ย เอาล่ะเปโดเนโต้นะครับผมก็เรียบร้อยครับราคาอยู่ที่ 28.5 ล้านยูโรครับผมส่ง scout ไปเนี่ยดู skill ของเขานะมีความเร็วคล่องตัว น่าสนใจนะเป็นโปรตุเกสด้วยนะครับคุยกับบูโน่ง่ายๆครับส่วนสำรองบูโน่อย่างมาเทียสเปเรรานะครับนี่ฮะก็ skill ดีนะเฮ้ยทำไปเล่นไปเนี่ยคือ ตกไปอยู่แชมเปี้ยนชิพด้วยราคาไม่แพงครับ 18.5 ล้านยูโรผมยื่นเลยแล้วกันนะครับอาจจะเป็นตัวแรกในปีนี้นะ ในเมื่อเขาตกชั้นไปเนี่ยเราอาจจะยื่นแบบเล็กๆไปก่อน 16.5 ล้านยูโรเผื่อเขาจะใจดีขายลองดูแล้วกันนะ เอ้าโอเค <laughs> เป็นไงล่ะความเขี้ยวของผมบอกเลย 16.5 ล้านยูโรได้มาแบบชิวๆราคาไม่หนักกระเป๋าเท่าไหร่อะเอาเลยเดี๋ยวเราไปเซ็นสัญญากันเลยดีกว่านะครับโอเคเขายอมรับได้นะครับกับเอเย่นก็ถือว่าคุยกันง่ายฮะ แล้วก็เซ็นสัญญาทั้งหมด3 ปีแล้วกันนะอายุ 28 กำลังใช้ได้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่ในอีก3 ปีหน้า release clause ไม่ต้องมีเหมือนเดิมครับค่าเหนื่อยของเขาอยู่ที่ 75,000 ปอนด์นะครับโบนัสการเซ็น 700,000 นะครับแล้วก็เล่น 10 นัดจ่ายอีก 700,000 เหรอรับได้นะครับนักเตะตรงนี้นะโอเคเรียบร้อยคนแรกของแมนยูคือมาเทียสเปเรราจากเวสต์บอมวิดนะ ก็ผมไม่เน้นดาวดังมากอาจจะซื้อดาวดังสักคนหนึ่งเพื่อมาเป็นการค้าการตลาดแต่ว่าไม่รู้จะซื้อใครอะตอนนี้นะ ผมมีเงินพอนะเว้ยผมมีเงินอยู่ 346.9 ล้านยูโรและเอ็มบัปเป้ราคาประเมินแล้วไม่น่าจะเกิน350 ล้านยูโร แต่ถ้าผมซื้อเนี่ย มันจะเวอร์วังอลังโยดเกินไปไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยแต่ว่าถ้าได้เอ็มบัปเป้มานี่คือแบบแม่งเอ้ยราคาเด็กพันใหม่นี่มันแพงจังเลยว่า2ตัวเนี่ย แต่ว่าถ้าได้ซานโชนี่ได้ความเป็นอังกฤษแต่ถ้าได้เอ็มบัปเป้คือชื่อเสียงแม่งมาเต็มเลยนะครับเนี่ยแต่ถ้า downgrade ลงมาเยอะๆหน่อยก็ราฟาเอลคามาโชตรงนี้ <laughs> อุ้ยแต่ว่ามันเท่นะเว้ยเฮ้ยผมว่าปีกขวาคามาโชไม่แย่นะ เป็นสำรองของลูคัสมูราก็พอได้ครับอีกคนนึงก็คือเปโดเนโต้ผมก็ชอบนะแต่เจ้านี่มันเน้นไปทางซ้ายซะมากกว่าซ้าย cross ซ้ายอะประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมค่อยไปนั่งคิดแล้วค่อยว่ากันอีกทีแต่มีอีกหลายตัวที่อยากจะซื้อฮาแลนด์ก็อยากซื้อครับแต่ว่าราคาก็นั่นแหละฮะ แม่งขึ้นเป็นร้อยล้านเลยครับเกินไปเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ครับก็จะเป็น part เริ่มต้นของซีซั่น2นะครับผมใน part แรกนะก็จะมี part เริ่มซีซั่น2 part ครับเป็น part ที่1คือตรงนี้แล้วก็ part ที่2อีก part หนึ่งครับแล้วก็จะมาเริ่มพรีเมียร์ลีกเรียกว่าจริงๆจังๆเนี่ยเริ่มแข่งใน part ที่3แล้วกันอันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปด้วยคลิปนี้ผมก็อย่างที่บอกครับก็จะชิลๆกับการ management ก่อนแล้วก็ manage ทีมแล้วก็เดี๋ยวสร้างระบบต่างๆนะรวมถึงกระชับมิตรให้เสร็จเรียบร้อยหานักเตะเข้ามาเสริมขายนักเตะที่ไม่ได้ใช้ออกไปนู่นนี่นั่นครับแล้วก็ว่ากันใหม่ในตอนหน้าตัวนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ